สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูรถ Everest สีขาวกันบ้าง หลังจากดูรถสีดำกันไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Everest รุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อน 2 ล้อสีขาวมุกคันนี้ค่ะ ราคาตัวรถของคันนี้นะคะ 1,747,000 เป็นเครื่อง Bi-Turbo ค่ะ เกียร์ออโต้ 10 สปีดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มองเผินๆด้านนอกเหมือนเดิมๆนะ แต่จริงๆมันไม่เดิมค่ะ เดี๋ยวไปพาดูกันก่อนค่ะว่าคันนี้มีอะไรกันบ้าง เริ่มจากรอบคันเลยไปดูก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ เป็นสีพิเศษเพิ่มค่าสี 12,000 บาทค่ะ รุ่นไทเทเนียมเนี่ยเขามีให้เลือกระหว่างขับ 2 และขับ 4 นะคะ ภายนอกมิติตัวรถเหมือนกันเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยที่ได้มาก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ ต่างกันที่ระบบขับเคลื่อนเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไฟหน้าเท่านั้นเองนะสำหรับรุ่นไทเทเนียมนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของตัวรถเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเบลจะพาดูนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยด้านหน้าของคันนี้นะคะ ด้านหน้าคันนี้เนี่ยมองผ่านๆเนี่ยคือเดิมๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของรุ่นไทเทเนียมพัทเนี่ยได้เป็นสีโครเมียมนะคะเขาเน้นความหรูหราค่ะ ถ้าพี่ๆต้องการความสปอร์ตสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ด้านหน้าตัวกันชนด้านหน้านะคะเขาก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัวรถรวมถึงตัวกล้อง 360 องศาก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างเนี่ยตัวคิ้วซุ้มล้อเนี่ยอันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มเติมนะคะเขามาเป็นแบบนี้เลยในรุ่นของตัว Everest Titanium นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยยังไม่ได้ล้างนะที่เห็นแบบนี้นะคะ แข็งแกร่งดุดันนะเบลรีบมารีวิวให้เลยนะคะ แล้วมาดูล้อยางกันดีกว่า มองผ่านๆนะคะ นึกว่าเปลี่ยนแต่ล้อใช้ยางเดิมใช่ไหมไม่ใช่นะคะ คันนี้เนี่ยเรามีการเปลี่ยนล้อแน่นอนค่ะ เป็นล้อเวกใช้เป็น VF 032 นะคะ สีดำเงาหล่อๆซี่เยอะๆแบบนี้ แต่ว่าได้ในเรื่องของความเบานะคะล้อเวกนะขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะ แต่ตัวยางนี่สิ ยางนะคะเราเปลี่ยนเป็น Michelin Primacy SUV Plus ค่ะ ขนาดยาง 265 50 R20 นะคะล้อแม็กเวก032 ค่ะ ตัวยางนี้ดียังไง ตัวยางนี้นะคะ เป็นยางสปอร์ตนุ่มเงียบนะคะ บอกเลยว่าดูเป็นยางแบบสเปคคือ highway terrain นะ แต่เขาได้ในเรื่องของการยึดเกาะถนนแล้วก็รีดน้ำได้ดีด้วยค่ะ สำหรับช่วงล่างของคันนี้นะคะ โหลดด้วยนะ คันนี้นะคะเรามีการเปลี่ยนโช้คค่ะ เป็นเซ็ตโหลด Profender นะคะ OEM 2.5 ซึ่งมาพร้อมปีกนกสปริง sub tank นะคะ สามารถปรับความนุ่มหนืดได้ถึง 8 ระดับนะคะ ยางอันนี้ดีแล้วเทพแล้วเปลี่ยนโช้คเทพๆอีกบอกเลยนะคะ คันนี้นะขับสนุกสนานแน่นอนค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ตัวกระจกมองข้างของรุ่นไทเทเนียมเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว คือตกแต่งด้วยโครเมียมเน้นความหรูหราค่ะ มีกล้อง 360 องศาด้านกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวกระจกมองข้างด้านในมี blind spot ค่ะ มือเปิดของรุ่นไทเทเนียมเขาก็เป็นสีโครเมียมนะคะสำหรับสไตล์ของไทเทเนียมเนี่ยเขาก็เน้นโครเมียมกระจกราวหลังคามือเปิดนะคะ กระจังหน้า แต่ถ้าพี่ๆบอกว่าอยากได้ออปชันรถแบบนี้ แต่ต้องการความสปอร์ตเราสามารถ wrap ได้หรือว่าทำสีได้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ว่าด้านหลังของตัวรถรุ่นนี้มีอะไรพิเศษค่ะ สำหรับด้านท้ายรถของรุ่นไทเทเนียมนะคะ ไฟท้าย signature มีมาอยู่แล้ว คันนี้มีการอัปเกรดเพิ่มเติมในส่วนของตัวไฟคาดท้ายคำว่า Everest แล้วก็ไฟท้ายเบรกแบบยาวๆนะคะ บอกเลยว่ากลางคืนก็เด่นนะคะ กลางวันก็เด่นนะ ตัวไฟเนี่ยเขาทำงานในส่วนของตัวไฟเบรกและไฟถอยด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็โดดเด่นบนท้องถนนแน่นอนค่ะ ตัวกันชนท้ายด้านล่างมีมาให้อยู่แล้วนะคะ เซ็นเซอร์เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรุ่น Everest ค่ะ อันนี้ใช้กันชนเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เพิ่มออปชันเล็กๆนะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาหมกมากๆเลยนะ ภายนอกเหมือนรถเดิมนะคะ แต่จริงๆของเนี่ยเน้นการใช้งานเน้นโดยเฉพาะเลยนะคะ คันนี้ตั้งแต่การเลือกยางแล้วเหมือนรถเดิมๆใช่ไหมคะ มาดูท่อกัน คันนี้มีการเปลี่ยนท่อไอเสียด้วยนะคะ เป็นท่อไอเสียแบรนด์ JTC ค่ะ เป็นปลายสแตนเลสนะคะ ออกท่อเดียวนะสำหรับการเปลี่ยนท่อได้อะไรใช่ไหมคะ ได้ในเรื่องของแรงม้าที่เพิ่มมากขึ้น เพิ่มไม่เยอะนะ แต่ว่าเวลาเราขับเราสัมผัสได้ค่ะสำหรับรถ Everest รถ 7 ที่นั่ง SUV สไตล์รถครอบครัวนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นสไตล์รถที่เขาเอามาตกแต่งกันเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดกำลังตัดสินใจหารถ SUV แบบนี้นะคะ สามารถโทรหาเบลนะคะ 0946951429 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเบลพระนครด้วยนะคะ แล้วถ้าพี่ๆท่านใดสนใจโทรหาโดยตรงได้เลยค่ะ